เมื่อถึงยุคของอาณาจักรสุโขทัย แม้อาณาจักรสุโขทัยสมัยพ่อขุนรามคำแหงจะมีอำนาจครอบคลุมเพชรบุรี แต่เพชรบุรีก็ยังมีอิสระอยู่มาก จึงสามารถส่งทูตไปจีนได้ ต้นวงของกษัตริย์เพชรบุรีในช่วงสมัยสุโขทัยคือพระพนมทะเลสิริ ผู้เป็นเชื้อสายของพระเจ้าพรหมแห่งเวียงชัยปราการ ราชวงศ์นี้ได้ครองเมืองเพชรบุรีมาจนถึงสมัยพระเจ้าอู่ทอง จึงได้เสด็จไปสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี หากต้องการไปตีกรุงศรีอยุธยา เพชรบุรีเป็นเมืองที่ข้าศึกจะต้องยกทัพผ่าน เมืองนี้จึงถือเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญ และยังเป็นเมืองที่เรือสินค้าต่างๆ จอดแวะพักก่อนจะเข้าไปยังเมืองหลวงหรือลงไปปากใต้ เพราะสภาพของเมือง